Santa Claus coming to town. Santa
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ปีที่ผ่านมานะคะ หลายๆ คนคงผ่านหลาย ๆ เหตุการณ์ค่ะ ทั้งสุขและทุกข์ปนเปกันไปนะคะ ก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองนะคะ ขอบคุณในความเป็นนักสู้ และขอบคุณนะคะ ที่เรามีความอดทน เซฟจากบริษัทมีศิลป์ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขเฮงๆ ปังๆ ตลอดปีตลอดไปนะคะ ท่านใดที่ทำมาค้าขายนะคะ ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ หยุดยาวนี้ท่านใดนะคะ มีแผนจะท่องเที่ยวนะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็อย่าลืมเที่ยวเผื่อเซฟด้วยนะคะ บริษัทมีศิลป์นะคะ เราจะปิดช่วงเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ถึงวันที่ สาม มกราคมนะคะ และเปิดทำการวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ท่านใดนะคะ มีแผนที่จะทำป้ายก่อนปีใหม่นี้ ยังพอมีคิวว่างอยู่นะคะ รีบติดต่อมาเลยนะ
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.
งานด่วนงานไวงานคุณภาพ บริการครบจบที่มีศิลป์ ขอให้มีศิลป์ได้ดูแลคุณนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it.